แม่ศิริลักษณ์ แซ่จิ๋วหรือโยมแปว หรือจีแปว ซึ่งเราท่านทั้งหลายญาติโยมรู้จัก มักคุ้นกันดีอยู่แล้ว สำหรับค่ำคืนนี้นั้นคณะเจ้าภาพ คณะลูกศิษย์ ของ อาจารย์แม่ชีสายหยุด สร้อยพลอย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน สำหรับที่จะมาเป็นเจ้าภาพ ในค่ำคืน ที่ 4และเจ้าภาพที่ 2คณะ ลูกหลานของโยมแม่แปว สำหรับคืนนี้นั้น จะมีการปรารภธรรมหนึ่งธรรมาสน์ โดยท่านพระครูพิพัฒน์ธรรมนิยเขต เจ้าอาวาสวัดธรรมนิยเขตคือครับ เจ้าคณะอำเภอตะกั่วป่า สำหรับเป็นองค์ แสดงธรรม ค่ำคืนนี้ก็มีท่านพระอาจารย์มะโน จันทสีโล เจ้าอาวาสวัดพนัสนิคมหรือบางเนียง เราท่านทั้งหลายก็รู้จักมักคุ้นกันดีอยู่แล้วไปมา ทุกวัดในละแวกอำเภอตะกั่วป่าของเรา สำหรับงานบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพนั้น กำหนดไว้วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 ซึ่งทำพิธีประกอบพิธีที่วัดราชนิรมิตวัดบางม่วงณศาลาแห่งนี้ ตั้งแต่ 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ขณะนี้ถึงเวลาขออาราธนานิมนต์พระสงฆ์8 รูป ขึ้นอาสน์สงฆ์ขออาราธนานิมนต์ครับ
ระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระ ผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับแล้วกิเลสแล้วทุกสิ้นเชิงตรัส
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสร นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิทัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมสุรขิตัง ตินะมัญญะรังยามัง ปฏิชักขยะ ปันทิโต ติ
สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรม วานิพรัง อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปา
เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
เม